ขอทีมงานคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลชมสะอาดในนามเทพบอมน้องบูมขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป เอา บังไฟไปโดนระวังระวังพี่น้องแงนหน้าขึ้นฟ้าแงนหน้าขึ้นฟ้าปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยแงนหน้าขึ้นฟ้านะครับกองอำนวยการกองอำนวยการกองอำนวยการ กองอำนวยการ
โลโลโลระวังระวังครับโอ้ปลอดภัยครับปลอดภัย
ปลอดภัยครับปลอดภัยไปดูแลเต็นท์บนนั้นนะครับไปดูแลเต็นท์ไปดูแลเต็นท์ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ
เอานายกเอานายกลงตมเลยพี่น้องมันเอา พอดีขี่ตมอยู่ต้นหากองด้วยการพอดีเอาขึ้นเลยครับเอา
บ่ถือคน
ปลอดภัยครับปลอดภัยปลอดภัย
อยู่มีเต้นอันนี้
บอกไฟมาขึ้นเราคนลงตมพี่น้องเอาเลย
จะเฝ้าใส่เสียงครับกองในการให้ผมเบิ้งอันนี้สักกันจะเฝ้าใส่เสียงหามันมีผู้เกิดอันตรายนะครับใจเย็นๆครับ ทั้งกองในการส่งอปพลแล้วก็ส่งทีมงานไปดูแลเจ้าของเต็นท์เป็นนะครับไปสดใส่ค่าเสียหายค่าเต็นท์ค่าหยังเป็นแน่ เอาเชิญนะครับ
เมื่อกี้นี่ควันดำเลยนะครับ
เวลา20 วินาทีนะครับ20 วินาที
ควันยางดำเลย
ไฟระเบิดกลางอากาศนะครับ เอาปลอดภัย